เอารถซาเล้งหนีแจงไปแล้วนะคะแล้ว ฉันปวดหัวมากนะ เอาอ้อยฝากแม่หมวยไหนได้เอามาไหม ใช่กินหมดแล้ว กินหมดแล้วเขาไม่ถึงแม่หมวยเลย อ๋อพี่แตรพี่แตรโอเคพี่แตรกำปองจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ พ่อเป็นอะไรอย่าตะโกนเดี๋ยวเจ็บคอ พี่ตายเมิน เอาวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว แจงแล้วแจงแล้ว โอ้ยทั้งหมวยทั้งแจงแล้วตอนนี้ ทั้งหมวยทั้งแจงเลยเมื่อกี้ ไม่ได้เจอกันสามสิบปี คิดถึง หมวยปล่อยตรงนั้นแหละหมวย ปล่อยออกมาเลยหมวย ไม่หมวยยกหางใส่หัวควานแจ็คแล้ว กินนมทิพย์เลยนะคะ
ไปไหนอีก
เอารถซาเล้งหนีแจงไปแล้วนะคะแล้ว ฉันปวดหัวมากนะ โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ย อะไรนะควานช้างบ้า ไม่กินอ้อยเลยเขางอนแม่หมวยงอน
ฮะ
แม่หมวยงอนควานแจ็คแล้วเธอเล่นอะไรของเธอ
ไอ้แจ็คกี้ทำไมลาแสดงไม่กินนี่ไม่เข้าใจนี่ออกมาทำไมถึงกิน
ต้องกินกับแม่ถึงจะอร่อย
อะไร ข้าวอะไร ข้าวเช้า ยังไม่ได้รับประทานเลยวันนี้
หมวยเมินเลยหมวยหมวยเมินควานแจ็คเลยนะคะไม่เอาอ้อยไม่กินฉันไม่กินอ้อยจากเธอแล้วแจ็ค เมื่อกี้ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันตกใจเหมือนกันนะคะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าควานแจ็คเขาวิ่งตามซาเล้งเขา
ได้ได้ได้เอาเอามาเสิร์ฟเลยวันนี้
อดทนหน่อยนะแจงพ่อหนูยาคงหมด เอ็นดูเลยนี่เอารถหนีควานเอารถหนีแจงนะกลัวแจงเหยียบรถ พรุ่งนี้แจงก็มาแสดงนะคะ
ยอด มากี้ฝนไอ้ดูดาซาดิสักโทละโอ้ยฝน ตามลาจีเลย
พี่เรนบอกเมื่อไหร่เจ้าสองคนจะโตกัน เขาจะแกล้งลูกสาวนะคะ แชร์แล้วค่ะขอบคุณพี่อังนะคะพลาดอะไรไปพี่จิ๊บเขาพากันวิ่งกันค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกก็ร้องกันเลย แจ็คฉันขอร้องอย่าพาลูกวิ่งฉันปวดหัว